สดุดีศรีกษัตริย์พิพัฒน์พร้อม มโนน้อมนฤพลพิมลสมัย พระทรงศรีสวัสดิวงศ์องค์พไทย สนิทในเศวตฉัตรนิรัชพร ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญสมัย นิราศภัยภิญโญสโมสร ประสบสุขสมสวัสดิ์ปราศนิวรณ์ สถาพรอภิรมย์นิยมทวี อันปวงข้าพระพุทธเจ้าเหล่าทวยราษฎร์ บังคมบาทบริรักษ์จักรีศรี ถวายพระพรพร้อมพักตร์พระภูมิ สดุดีขอพระองค์ทรงพระเจริญ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2565 ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ข้าราชการและครอบครัว กองพลทหารปืนใหญ่